สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมแล้วก็พบกับนิกอีกเช่นเคยกับรายการประจำเย็นวันพุธแบบนี้ครับ SCP Story ครับ หลายคนที่บอกว่า intro ยาวเกินไปเนี่ยก็อดทนรอนิดนึงนะครับเพราะว่านิกก็กำลังจะหาเวลาทำ intro ของ SCP Story ใหม่ครับก็ต้องยอมรับว่ามันยาวจริงๆน้องๆซึ่ง intro นี้เนี่ยก็ใช้มาตั้งแต่ EP แรกจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับก็นะขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะรีบไปทำ intro แบบสั้นๆจึ้งๆมาให้ละกันครับถ้าพูดถึงเรื่องของ SCP เนี่ยหลายคนก็คงจะนึกถึงความแปลกประหลาดความลึกลับความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นในสถาบัน SCP ใช่ไหมครับองค์กร SCP เนี่ยจะเป็นองค์กรที่เต็มไปด้วยวัตถุหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติซึ่งมันมักจะมีเรื่องเล่าส่วนใหญ่ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายความน่ากลัวครับแต่ในขณะเดียวกันครับจักรวาลของ SCP นั้นมันก็ไม่ได้มีแต่ความลึกลับความน่ากลัวความโหดร้ายความรุนแรงเสมอไปครับมันเป็นจักรวาลเป็นซีรีส์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่หลากหลายอารมณ์นั่นรวมไปถึงเรื่องของความเศร้าครับผมหลังจากที่นิกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ SCP มาสักพักหนึ่งเนี่ยนิกก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องราวเบื้องหลังของ SCP บางตัวนั้นเนี่ยมันน่าสงสารและมันก็เหมือนกับเป็นโศกนาฏกรรมของ SCP Foundation เลยครับและวันนี้นิกมีเรื่องราวของ SCP ที่มีเบื้องหลังที่น่าเศร้าแล้วก็น่าสนใจมาเล่าให้กับเพื่อนๆและก็น้องๆฟังครับและ SCP ในวันนี้ไม่ได้มาแค่รายการเดียวด้วยครับเพราะมีถึง3 SCP ที่นิกได้รวบรวมมาเล่าให้กับเพื่อนๆและก็น้องฟังครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเช่นเคยครับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็กดติดตามช่องนิกกี้เม้าท์ด้วยนะครับส่วนคนที่กดติดตามกันแล้วเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้นะครับเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ของน้องๆและเพื่อนๆเนี่ยมันช่วยนิกได้มากเลยครับส่วนใครที่รักกันชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้นิกกี้เม้าท์เนี่ยมีระบบ member รายเดือนนะครับ VIP Package ถ้าสนใจอยากจะสนับสนุนช่องของเราเนี่ยก็คลิกไปตรงคำว่าสมัครได้เลยครับอ่ะพูดมากกันมามากพอแล้วครับเราเข้าไปพบกับเรื่องราวของ 3 SCP ที่มีเบื้องหลังที่น่าเศร้าได้เลยครับผม SCP-105 Iris การมีความผิดปกติบางอย่างที่เกินขีดจำกัดของมนุษย์เนี่ยทำให้ชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ SCP-105 นั้นเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Iris ซึ่งเธอมีชื่อดั้งเดิมว่า Iris ทอมสันสาวน้อยวัยรุ่นชาวยุโรปคนนี้เป็นเด็กสาวที่มีผมยาวสีบลอนด์ ในตาสีฟ้า เธอมีส่วนสูงราวๆ 154 เซนติเมตรครับ แล้วก็หนักประมาณ 50 กิโลกรัม ดูภายนอกผิวเผินเนี่ย เธอเหมือนจะเป็นเด็กสาวที่ปกติทุกอย่างครับ ถ้าหากว่าเธอไม่ได้อยู่กับอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ถูกเรียกว่า SCP-105B ซึ่งมันเป็นกล้องโพลารอยด์รุ่น One Step Express Camera และถูกผลิตขึ้นในปี 1982 ครับ และมันก็เป็นกล้องโพลารอยด์ปกติที่ไม่มีลักษณะใดๆที่ผิดปกติเช่นกันอ่ะ แล้วมันผิดปกติตรงไหน มันจะผิดปกติก็ต่อเมื่อมันถูกถ่ายแล้วก็ใช้งานโดย Iris ครับ เมื่อภาพที่ออกมาเนี่ยจะเป็นภาพที่สามารถเคลื่อนไหวได้แบบเรียลไทม์ และตัว Iris เองเนี่ยก็สามารถเอื้อมมือเข้าไปสัมผัสวัตถุต่างๆ ที่อยู่ในภาพถ่ายนั้นได้ด้วยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่ารูปถ่ายนั้นจะเป็นปกติเมื่ออยู่ในมือของคนอื่น Iris เนี่ยรู้ตัวว่าเธอมีความสามารถที่แปลกประหลาดนี้ตั้งแต่อายุได้ประมาณ 10 ถึง 11 ขวบ แต่ก็ไม่ใช่ทุกรูปครับที่เธอสามารถทำได้แบบนั้น จนกระทั่งแม่ของเธอเนี่ยเห็นว่าลูกสาวนั้นชอบถ่ายรูปครับ ก็เลยซื้อกล้องโพลารอยด์รุ่นนี้มาให้ และนั่นครับเมื่อวัตถุผิดปกติ 2 อย่างมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้ความสามารถของเธอนั้นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าไม่เพียงแค่เธอสามารถเอื้อมมือเข้าไปสัมผัสวัตถุต่างๆในภาพนั้นได้เนี่ย เธอยังสามารถหยิบวัตถุต่างๆออกมาได้ด้วยครับ หลายคนคงถามว่าพี่นิกครับแล้วมันน่าสงสารน่าเศร้าตรงไหนครับ ฟังเรื่องราวต่อไปนี้ให้ดีครับ สาเหตุที่ทำให้เธอนั้นต้องเข้ามาอยู่ในความดูแลของ SCP Foundation เนื่องจากแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยถูกฆาตกรรมครับ Iris เนี่ยตอนแรกเป็นพยานปากสำคัญครับ เพราะว่าเธออ้างว่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับแฟนหนุ่มในขณะที่แฟนของเธอนั้นถูกฆาตกรรม แต่ว่าข้อมูลในโทรศัพท์นั้นกลับไม่ตรงกับคำให้การของเธอครับ จากพยานเนี่ย Iris ก็เลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยทันที Iris เนี่ยด้วยความเป็นเด็กเธอก็เลยให้การด้วยความจริงว่า เธอเห็นเหตุการณ์นั้นจากภาพถ่ายที่เธอถ่ายรูปห้องของแฟนหนุ่มของเธอไว้ ซึ่งภาพถ่ายเนี่ยมันก็เป็นเรียลไทม์ใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่มีใครเชื่อคำพูดของเธอครับ ทั้งทนายความและก็คนรอบข้างเนี่ยต่างลงความเห็นว่าเธอมีอาการป่วยทางจิต เธอจึงถูกนำไปบำบัดที่สถานจิตเวช และหลังจากที่ SCP Foundation ทราบเรื่องครับ เธอก็เลยถูกย้ายมาที่ไซต์ 17 และในเวลาต่อมาครับ เมื่อทางสถาบันนั้นได้เล็งเห็นถึงความสามารถพิเศษของเธอ พวกเขาจึงยื่นข้อเสนอบางอย่าง เพื่อแลกกับการใช้ชีวิตอย่างอิสระภายนอกของเธอครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอต้องใช้ความสามารถพิเศษของเธอนั้น ช่วยเหลือองค์กรในบางเรื่อง ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่เธอเข้าไปมีส่วนร่วมกับหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่ Omega 7 ในแผนการ Pandora box ครับ บทบาทหน้าที่ของเธอในแผนการนั้นก็คือการเป็นหน่วยสอดแนม ซึ่งก็คือการใช้ความสามารถของเธอในการถ่ายรูปครับ ฟังดูแล้วหน้าที่ที่ไม่ค่อยเสี่ยงกับอันตรายนี้ก็น่าจะเหมาะกับเด็กสาวอายุ 10 กว่าปีแบบเธอใช่ไหมครับ มันก็ใช่ในระยะแรกครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นทีมลอบสังหารครับ ซึ่งการฆ่าคนนั้นดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเด็กสาวอายุวัยเพียงแค่ 10 กว่าปี เธอจึงขัดขืนแล้วก็ปฏิเสธต่อคำสั่งนั้นอย่างรุนแรง ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยทาง SCP Foundation ก็กดดันเธอครับให้เธอปฏิบัติตามคำสั่ง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เธออยู่ในหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่ Omega 7 นั้น เธอก็ทุกข์ทรมานใจอย่างมากครับ จนเธอนั้นตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าความเครียดสะสมนั้นทำให้ความสามารถพิเศษของเธอ หายไปครับ และเมื่อเธอไม่มีความสามารถแล้วทางองค์กรก็เห็นว่าเธอนั้นหมดประโยชน์ครับ พวกเขาก็เลยปรับระดับของเธอลงมาให้กลายเป็น Neutralize จัดการลบความทรงจำของ Iris แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านครับ แต่เรื่องราวน่าเศร้าของเธอมันยังไม่จบครับ เมื่อมีใครบางคนสังเกตได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง เมื่อแพทย์ที่ตรวจวิเคราะห์เธอก่อนที่จะปล่อยตัวเธอกลับบ้านนั้น แท้จริงแล้ว เธอคือเพื่อนที่เพิ่งมาสนิทกันในตอนที่อยู่ในสถาบันนั่นเองครับ เหมือนกับแพทย์คนนั้นเนี่ยวิเคราะห์ร่างกายความสามารถของเธอแล้วก็สรุปผลเท็จโกหกว่าความสามารถของเธอนั้นหายไปแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วเธอยังคงมีความสามารถนั้นอยู่ครับ นั่นเป็นผลทำให้เธอถูกนำตัวกลับมาครับ แล้วก็มอบเลเวลเธอให้กับเธอพร้อมทั้งให้เธอนั้นกลับไปปฏิบัติการในภารกิจ Pandora Box เพื่อแลกกับสิทธิบางอย่างในขณะที่อยู่ในไซต์กักตัวครับ แต่ว่าเมื่อแผนการ Pandora Box นั้นจบลงจากหายนะ ด้วยฝีมือของเอเบิลทำให้เธอนั้นถูกนำตัวกลับมาที่ไซต์ 17 อีกครั้ง เธอถูกกักกันตัวครับ แล้วก็ถูกจำกัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าถึง SCP-105B เรียกได้ว่าเรื่องราวของเธอนั้นน่าสงสารมากครับ เธอถูกบังคับกดดันให้ทำในสิ่งที่เธอไม่ต้องการ และเมื่อหมดประโยชน์ก็ถูกกักตัวอย่างไร้อิสรภาพอีกครั้ง ทั้งๆที่จริงๆ แล้วชีวิตในวัยรุ่นของเธอก็ควรจะเหมือนกับเด็กสาวทั่วไปครับ SCP-1166 Perfect Lab Specimen เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหนูถึงกลายมาเป็นสัตว์ทดลองของนักวิทยาศาสตร์ เหตุผลก็คือหนูเป็นสัตว์ที่ตัวเล็ก เลี้ยงง่าย ไม่เปลือง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนมนุษย์ แล้วก็มีระบบการทำงานในร่างกายนั้นคล้ายคลึงกันครับ แต่ว่าใครจะรู้บ้างว่าในจักรวาลของ SCP นั้น มีหนูทดลองตัวหนึ่งที่เรื่องราวของมันนั้นน่าเศร้าสลด แล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าอับอายของ SCP Foundation ครับ SCP-1166 นั้นเป็นหนูทดลองสีขาว ที่ก็ดูเหมือนกับเป็นปกติอีกเช่นเคยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ยีนของมันนั้นได้รับการดัดแปลงทางพันธุกรรม แล้วก็พบว่ามีจำนวนเซลล์ของมนุษย์ในร่างกายของมันนั้นสูงมาก และนอกจากนี้ครับการศึกษาเซลล์ชิ้นเนื้อของมันเนี่ยเราพบว่ามีเซลล์เนื้อเยื่อสมองของมนุษย์เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีเซลล์ประสาทของมนุษย์เนี่ยในไขสันหลังของมันครับ นอกจากนี้ครับยังมีการทดลองเปรียบเทียบระหว่าง SCP-1166 กับมนุษย์ที่เป็นบุคลากรคลาส D เรายังพบอีกว่ามันมีความทนทานต่อความร้อน เชื้อโรคแล้วก็สารพิษ มีปฏิกิริยาที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ทุกๆ ประการเลยครับ และที่สำคัญครับ หนูทดลองตัวนี้นั้นสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ถ้าหากว่ามันต้องเสียชีวิตครับผม อวัยวะที่ขาดหายไปก็สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ด้วย SCP-1166 นั้นถูกนำมาทดลองในหลาย ๆ ด้านอย่างน่าสงสารครับ ข้อมูลที่เราพบล่าสุดเนี่ยคือมันมีความฉลาด มีสติปัญญาที่เหมือนกับมนุษย์ สิ่งที่น่าตกใจมากที่สุดครับ นั่นก็คือมันสามารถสื่อสารกับเราได้ครับ ผ่านการพิมพ์ข้อความ โดยมันให้ข้อมูลกับเราว่า มันชื่อ Specimen R82611 ซึ่งมันเนี่ยได้บรรยายถึงความทุกข์ทรมานจากการทดลอง แล้วก็ขอร้องทางสถาบันว่าไม่ให้ทำร้ายมันอีกครับ เพราะในทุกๆการทดลองเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะตายแล้วสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ แต่ว่ามันก็สามารถรับรู้แล้วก็จดจำได้ในทุกความเจ็บปวดที่มันได้รับครับ น่าสงสารมากเลยนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ทางสถาบันนั้นก็ยังทดลองหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่สร้างความเจ็บปวดให้กับมัน ดังนั้นเรื่องราวของ SCP 1166 หนูทดลองที่มีความรู้สึกหลาย ๆ อย่างเหมือนกับมนุษย์ มันมีความรู้สึกที่เศร้าทรมาน จึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าอับอายที่สุดขององค์กร SCP Foundation ครับ SCP 2118 The Lost Child เด็กผู้หญิงตัวเล็ก ๆ ผมสีส้มที่ถูกกักกันไว้ใน SCP Foundation กับห้องกักกันที่ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงาม เหมาะสมกับช่วงอายุวัยของเธอ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนนี้คือ SCP 2118 The Lost Child SCP 2118 นั้นอยู่ในคลาส Safe ครับ เธอมีรอยแผลเป็นประมาณ 9 เซนติเมตรอยู่ที่แก้มข้างขวา ซึ่งเธอเล่าว่าเธอได้มันมาจากการถูกทำร้ายโดยคนแปลกหน้าบนท้องถนนครับ แต่เมื่อสอบถามถึงรายละเอียดนั้นเธอกลับไม่อยากเล่าเรื่องราวเหล่านั้น และ SCP 2118 เนี่ยก็สื่อสารผ่านภาษามือเป็นหลักครับ มีการเขียนเป็นตัวอักษรบ้างเล็กน้อย ทั้งๆที่จริงๆ แล้วเนี่ยเธอก็สามารถพูดจาได้ปกติ แต่ทำไมเธอถึงไม่พูด เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ ความสามารถที่แท้จริงของเธอจะถูกเปิดแล้วก็ปรากฏขึ้นเมื่อเธอได้สัมผัสกับครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองที่ลูกๆของเขานั้นเสียชีวิต และเมื่อความสามารถของเธอนั้นถูกเปิดผนึกออก เธอจะพูดด้วยน้ำเสียงของเด็กคนนั้นในช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิตครับ ตามการบันทึกของการสังเกตการนั้นบอกไว้ว่า เหตุการณ์แบบนี้นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อเด็กที่เสียชีวิตนั้นมีอายุต่ำกว่า 18 ปี ในบางครั้งนั้นเธอจะทำเสียงเหมือนกับเด็กที่กำลังสำลักน้ำเหมือนกับกำลังจมน้ำเป็นเสียงที่เหมือนกับการหายใจไม่ออกครับ ซึ่งทางสถาบันนั้นก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าเธอทำเสียงแบบนั้นได้ยังไง แต่ในทุกๆ ครั้งที่ความสามารถแบบนี้เกิดขึ้นมานั้น SCP 2118 ก็จะรู้สึกผิดครับ เพราะเธอรู้ว่าความสามารถที่แปลกประหลาดของเธอนั้นได้ทำร้ายความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ยังไง ถึงกับขณะที่ว่าในบางครั้งที่เธอกำลังเปล่งเสียงของเด็กที่กำลังเสียชีวิต เธอจะพยายามทำภาษามือที่หมายถึงการขอโทษกับพ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิตด้วยครับ เคยมีการทดลองที่นำเอาบุคลากรคลาสดีที่เคยก่อเหตุฆ่าภรรยาแล้วก็ลูกของตัวเอง มาพูดคุยกับ SCP 2118 ปรากฏว่าเธอเปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงของลูกของบุคลากรคลาสดีครับทำให้เขานั้นเกิดความสะเทือนใจมากจนขาดสติ เกือบจะทำร้าย SCP 2118 โชคดีที่มีคนมาแยกเขาออกทันครับ อย่างไรก็ตามครับ เห็นได้ชัดว่าเธอนั้นไม่สามารถควบคุมความสามารถของเธอได้ เธอจึงเป็นเสมือนกับร่างทรงด้วยความจำเป็นครับ ที่ทำการสื่อสารระหว่างคนที่ตายไปแล้วกับครอบครัวให้สามารถพูดคุยสื่อสารกันครับผม นี่แหละครับทุกคนนี่คือเรื่องราวน่าสงสารน่าเศร้า เบื้องหลังของ 3 SCP ที่นิกนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ครับ แต่นิกเชื่อว่าหลาย ๆ SCP เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่น่าเศร้าซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ หลาย ๆ รายการเนี่ยถูกบังคับถูกกักกัน แค่เขาโดนนำมากักกันเนี่ยก็น่าสงสารแล้วนะครับ แต่ทำไงได้ครับ ถ้าไม่กักกันหรือว่าไม่จับตาดูเขาเอาไว้เนี่ยความสามารถพิเศษที่ไม่สามารถควบคุมได้ของพวกเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นหายนะสู่โลกใบนี้ แล้วก็ต่อมวลมนุษยชาติได้ครับสำหรับวันนี้นิกแล้วก็รายการ SCP Story คงต้องขอลาไปก่อนครับผม พบกับ SCP Story ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพุธครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ